แน่นอนว่าสุดยอดกาแฟสดคั่วนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากกาแฟสดคั่วแบบบดจาก LAVAZZA ที่คอกาแฟน่าจะคุ้นเคยกันดีซึ่งในสูตรนี้เป็นกาแฟอาราบิก้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากแหล่งปลูกในแอฟริกาและอเมริกาใต้ที่ผ่านการคัดสรรคุณภาพมาเป็นอย่างดี ก่อนจะนำมาผ่านการคั่วระดับอ่อนด้วยวิธีการคั่วแบบช้าๆและใช้เวลานานเพื่อให้ได้รสกาแฟอิตาเลียนเอสเปรสโซ่แบบดั้งเดิมที่ยังคงมีความเปรี้ยวแบบ fruity และกลิ่นอโรมาของดอกไม้ชวนให้รู้สึกสดชื่นทุกครั้งเมื่อดื่ม เรียกได้ว่าเป็นกาแฟสำหรับคนรักเอสเปรสโซ่ที่ชอบดื่มวันละหลายแก้วอย่างแท้จริงค่ะ หากคุณชอบดื่มกาแฟเอสเปรสโซ่แบบไม่เข้มมากเพื่อปลุกความสดชื่นให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่า กาแฟสดคั่วแบบบดของอินลี่สูตรนี้เป็นอีกสูตรที่เราอยากแนะนำค่ะเพราะมีการคัดสรรเมล็ดกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากแหล่งผลิตที่ดีที่สุดทั่วทุกมุมโลก ผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานทุกขั้นตอนจนมาเป็นกาแฟสูตรอิตาเลียนที่มีความนุ่มนวลแฝงรสชาติและกลิ่นอโรมาของคาราเมลดอกส้มและมะลิชงแก้วเดียวรับรองว่าหอมอบอวนไปทั่วบ้านช่วยให้คุณสดใสพร้อมเริ่มกิจกรรมในวันใหม่ได้อย่างเต็มที่ค่ะ อีกหนึ่งกาแฟคั่วสดสูตรยอดนิยมจากแบรนด์ที่คุ้นหน้าคุ้นตากันในหมู่คอกาแฟหลายๆคนอย่าง BONCAFE ที่แม้ว่าสูตรนี้จะมีรสชาติเข้มข้นถึงใจแต่ยังคงให้สัมผัสในการดื่มที่นุ่มนวลไม่บาดคอและมีกลิ่นหอมเข้มที่เป็นเอกลักษณ์ในแบบฉบับกาแฟเบลนด์สไตล์อิตาเลียนซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างเมล็ดกาแฟสดสายพันธุ์อาราบิก้าและโรบัสต้าได้อย่างลงตัว เรียกได้ว่าเป็นกาแฟที่คนรักเอสเปรสโซ่ไม่ควรพลาดเลยทีเดียวค่ะ ถ้าคุณมีสไตล์ในการดื่มกาแฟที่หลากหลายทั้งดื่มแบบกาแฟดำกาแฟใส่นมและกาแฟเย็นต้องลองกาแฟคั่วสดพันธุ์ไทยจาก Suzuki Coffee สูตรนี้เลยค่ะเพราะนอกจากจะใช้เมล็ดกาแฟแบบพรีเมียมทั้งอาราบิก้าและโรบัสต้าจากแหล่งปลูกชั้นดีในประเทศไทยแล้วยังผ่านการคั่ว blend และบดที่มีคุณภาพมาตรฐานแบบญี่ปุ่นจึงมีรสชาติที่เข้มข้นกลมกล่อมแบบ full body และมีกลิ่นหอมกรุ่นจากการคั่วนอกจากนี้แพ็กเกจถุงกาแฟยังมีเทคโนโลยี โอ สอง เอ ที่รักษากลิ่นหอมและความสดใหม่ของกาแฟสดคั่วจึงช่วยให้สามารถเก็บกาแฟเอาไว้ได้นานขึ้นอีกด้วยค่ะ เมล็ดกาแฟสดคั่วจากแหล่งปลูกดอยช้างนอกจากจะได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆในหมู่คอกาแฟชาวไทยแล้วยังเป็นเมล็ดกาแฟที่มีคุณภาพโด่งดังในระดับโลกอีกด้วยค่ะอย่างในสูตรที่เรานำมาแนะนำกันนั้นเป็นเมล็ดกาแฟอาราบิก้าเกรด เอ ที่ผ่านการคั่วระดับ medium dark roast จึงได้กลิ่นหอมเข้มที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของดอยช้างและมีรสชาติที่หนักแน่นอบอวลอยู่ในปากขณะดื่ม ดังนั้นเพื่อให้ได้สัมผัสรสและกลิ่นของกาแฟที่ชัดเจนแนะนำให้ชงแบบเอสเปรสโซ่หรือกาแฟดำเท่านั้นค่ะ กาแฟสดคั่วรสชาติเข้มแบบไทยๆที่คัดสรรเมล็ดกาแฟอาราบิก้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาจากแหล่งปลูกทางภาคเหนือผ่านการคั่วระดับกลางแบบ Full City Roast ด้วยกรรมวิธีเฉพาะของผู้เชี่ยวชาญ จึงได้กาแฟที่มีสีน้ำตาลสวยรสชาตินุ่มดื่มง่ายแถมยังมีกลิ่นหอมอโรมาของดอกไม้และคาราเมลที่น่าจะถูกใจใครหลายๆคน นอกจากนี้ทางแบรนด์ยังรับรองความสดใหม่ด้วยการคั่วและบดใหม่จากโรงงานผู้ผลิตซึ่งในสูตรนี้จะเป็นการบดแบบละเอียดเพื่อให้สามารถใช้ได้กับเครื่องทำกาแฟทุกชนิดค่ะ มาต่อกันที่เมล็ดกาแฟ Single Origin ที่ใช้เฉพาะเมล็ดกาแฟอาราบิก้าสายพันธุ์เบอร์บอน บูบอน จากเมืองเซราโดประเทศบราซิลที่นำมาผ่านการคั่วแบบอ่อนเพื่อคงรสชาติหวานแบบน้ำตาลทรายแดงกับกลิ่นหอมเฮเซลนัทและคาราเมลคงความเป็นเอกลักษณ์เอาไว้อย่างชัดเจน จึงให้รสสัมผัสที่นุ่มนวลดื่มง่ายอีกทั้งมีความพิเศษตรงที่ทางแบรนด์จะทำการคั่วและบดให้ใหม่ๆตามรอบในการจึงมั่นใจได้ว่าเมล็ดกาแฟที่รับจะทั้งหอมสดใหม่และเก็บรักษาได้นานคอกาแฟคนไหนอยากลิ้มลองรสชาติแปลกใหม่ต้องรีบสั่งซื้อกันแล้วค่ะ สำหรับคอกาแฟที่ชอบรสชาติแบบเข้มเต็มแม็กซ์รับรองว่าต้องถูกใจกับเมล็ดกาแฟสดในสูตรนี้อย่างแน่นอนค่ะ เนื่องจากเป็นการผสมผสานที่ลงตัวของเมล็ดกาแฟอาราบิก้าและโรบัสต้าที่ผ่านกรรมวิธีการคั่วในระดับเข้มสูงสุดจึงได้กาแฟที่เข้มข้นไม่ติดรสเปรี้ยวทั้งยังมีกลิ่นหอมกรุ่นของไม้ซีด้าและช็อกโกแลตที่ช่วยให้กาแฟมีความนุ่มนวลขึ้นทำให้เมล็ดกาแฟสดคั่วสูตรนี้ เหมาะสำหรับทั้งการดื่มแบบเอสเปรสโซ่แบบร้อนและแบบเย็นค่ะ เมล็ดกาแฟสดคั่วจากแบรนด์เก่าแก่กว่า หกสิบ ปีที่ผสมผสานกาแฟอาราบิก้าและโรบัสต้าจากแหล่งปลูกคุณภาพดีในประเทศไทยในสัดส่วนเฉพาะของทางแบรนด์และผ่านกรรมวิธีการผลิตรวมทั้งการคั่วแบบ dark roast โดยผู้เชี่ยวชาญด้านเมล็ดกาแฟของทางอโรมาเพื่อให้ได้กาแฟที่มีรสชาติเข้มกลมกล่อมและหอมกรุ่นแบบกาแฟสายพันธุ์ไทย นอกจากนี้เมล็ดกาแฟในสูตรสองนี้ยังเหมาะกับการดื่มหลากหลายสไตล์ ทั้งร้อนเย็นและเอสเปรสโซ่เลยค่ะ มาเริ่มต้นกันด้วยกาแฟสดคั่วแบบบดจากร้านดังเมสโซที่หลายๆคนหลงรักในรสชาติเข้มกลมกล่อมจนต้องซื้อกลับไปชงกินเองที่บ้านซึ่งนอกจากทางร้านจะบดให้แบบหยาบปานกลางเพื่อเพิ่มความสะดวกในการชงและช่วยกาแฟไม่เข้มเกินไปจนดื่มยากแล้วยังใช้เมล็ดกาแฟแบบพรีเมียมทั้งอาราบิก้าและโรบัสต้าจากแหล่งปลูกทางภาคเหนือในประเทศไทยที่นำมาผ่านการคั่วแบบ dark roast เพื่อรสชาติที่เข้มข้นกลมกล่อมและกลิ่นหอมของกาแฟที่นุ่มนวลจึงเหมาะสำหรับทั้งการชงแบบเอสเปรสโซ่กาแฟดำหรือจะเติมนมใส่น้ำแข็งก็สามารถทำได้ค่ะ ใครที่ชอบกลิ่นไอกาแฟสไตล์ประเทศอิตาลีเราขอแนะนำเป็นลาวัตซ่ากระป๋องนี้เลยค่ะ โดยเมล็ดพันธุ์กาแฟนั้นส่งตรงจากอเมริกาใต้และแอฟริกานำมาคั่วฉบับอิตาลีจนได้เป็นกาแฟคุณภาพดี หอมแอฟริกานำมาคั่วฉบับอิตาลีจนได้เป็นกาแฟคุณภาพดี หอมกลมกล่อมรสชาติจะได้เป็นรสกาแฟติดเปรี้ยวพร้อมกลิ่นหอมจากดอกไม้ผสมเข้าไปด้วยค่ะ แบรนด์ไทยที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางทั้งในและต่างประเทศ โดยเมล็ดกาแฟที่ทางดอยช้างใช้จะเป็นสายพันธุ์อาราบิก้าเกรด เอ และไม่มีการผสมสายพันธุ์อื่นลงไป การคั่วจะอยู่ที่ระดับกลางค่อนเข้มจึงตอบโจทย์คนเกรด เอ และไม่มีการผสมสายพันธุ์อื่นลงไป การคั่วจะอยู่ที่ระดับกลางค่อนเข้มจึงตอบโจทย์คนที่ชอบกาแฟเข้มข้นในราคาที่เข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ ประเทศบราซิลก็มีชื่อเสียงด้านเมล็ดกาแฟเช่นกันซึ่งทางแบรนด์ Blue Off ก็ได้หยิบจุดเด่นนี้และคัดเลือกสายพันธุ์กาแฟคุณภาพดีมาคั่วอย่างพิถีพิถัน ทำให้กาแฟที่ออกมามีคุณภาพดีรสเข้มข้นแต่ไม่ขมจนเกินมามีคุณภาพดีรสเข้มข้นแต่ไม่ขมจนเกินไปแม้แต่คนเพิ่งเริ่มดื่มกาแฟก็ดื่มได้ จะทำกาแฟร้อนหรือกาแฟเย็นก็อร่อยอย่างลงตัวเลยล่ะค่ะ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด